Full LH ยังเล่นได้อยู่นะบางตัวแต่มันเหมือนเริ่มหายากแล้วว่ะอ้าวเปิดไล่น้อง เดี๋ยวค่อยไปนั่งคุยตอนเปิดการ์ดเสร็จอีกทีหนึ่ง เฮ้ยแต่ก่อนอื่นเพื่อความง่ายต่อการตัดต่อ โปรโมทให้เฮียนอสปอนเซอร์ผมหน่อยมา เฮียนอช็อปซื้อขายครบวงจร FC ออนไลน์ IDM ล้วนทีมพร้อมเล่นพร้อมตามหานักเตะแบบหายากอะไป request กันได้ ข้อมูลที่ขึ้นตามหน้าจอหรือว่าลิงก์ด้านล่างได้เหมือนกันนะไอ้น้อง หยอด10ไปก่อนแล้วกันนะ อะไรอ่ะยังไม่ได้แลก 10,000 บาทเงินดิจิตอลนะ ยืนยันการแลกเปลี่ยน เป็นล้านเลยเหรอพี่ รับทั้งหมด ตรงนี้มีบวก8 4ใบแล้วก็มีคาร์ดยูเว่ แต่ไม่มีบวก5ว่ะ ว้ายไม่มีบวก5ยูเว่ให้ลองเลยเหรอแต่ปีมันเก่งอะ ผมรู้สึกได้ แต่ว่าตรงนี้มันยังไงนะไอ้น้อง หยอด10แล้วคือผมจะหาอะไรวะ นี่เหรอลูกแก้วเนี่ยเหรอก็คืออีกแค่หนึ่งเหรอ เฮ้ยทำไมมันดูได้ไม่ยากวะเอาดีๆดิ ทำไมมันดูได้ไม่ยากวะหรือว่ามันจะมายากตรงใบนี้วะ ปกติปะเนี่ยเอาดีๆดิ เริ่ม ออกอีกอันเดียว เฮ้ยเอาดีๆ โอ้แปลกๆละ เฮ้ยผมว่ากดทีละ10เนี่ยถูกต้องแล้วเว้ยเพราะว่ามัน stack ข้ามไปไม่ได้ใช่ไหม อย่างเช่น ถ้าแม่งอันนี้เราได้ครบเร็วอย่างเงี้ยมันก็เหมือนเปลืองปะแต่ตอนนี้กูกดมาจะครึ่งหนึ่งละ โอเคกูได้ละ ใช้ไปทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะ380ว่ะ เท่ากับว่าเราจะได้ประมาณ2รอบ งงเลยใบบวกให้หน่อยเดี๋ยว รับในกิจรับแล้วนะรับแล้วที่มันได้ BTB ใช่ไหม BTB เอ้ยยูเว่เยอะนะเนี่ยนี่ อันนี้คือเติมครบหมื่นนะผมว่ามัน ไกลๆว่ะ อยากโดนสัก10นาที ลิวาเมนโตเล่นปีก ไม่รู้นะผมยังไม่เห็น line up new แต่ว่ามีไอ้น้องพิมพ์มาให้ละ ก่อนอื่นเนี่ยเราขอไล่ดวงจาก แม่งคล้ายๆการ์ดออะแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยคือเราได้ยูเว่แน่ๆนะการนี้นะ แต่แม่งมันไม่ให้บวก5เลยว่ะ แต่เข้าใจได้นะเพราะว่าไอ้ซีดานบวก5ถ้ามันออกอะไรเงี้ยมันแพงมากเลยนะเว้ย stat แม่งแบบเข้มๆ อ้าวค้างซะแล้วแต่ยูเว่แน่นอน อุ๊ย CC สเปน ใครอะบุสเกตเหรอ CDM 16,000บุสเกต นึกว่าอองลี อะไรอะเฮียเมื่อกี้ผม1 2 3 4 5 6 7แม่งออกยูเว่แค่2ตัวเองว่ะ แต่ถือว่าไล่ดวงนะ เขาจะมาหวังรวยจากการไล่ดวงมันเป็นไปไม่ได้นะ พูดแล้วก็ อะไรก่อนวะ อันนี้ใช่ไหมวะที่ tier 1อันนี้ tier 1อันนี้ tier 2อันไหน tier 3วะ อันนี้ tier 3โอเค ปีไม่กากนะเว้ยมี LN ติดมานะ test ดวงใบแรกไปก่อนไอ้น้อง LN โอ้ BTB นะ เฮ้ย กุลิต CM ไม่น่าใช่หรือยังไง โอ้ยอะไรอ่ะ แต่มาบวก8ว่ะเฮ้ย3 ถึง 8มาบวก8ผมว่าดวงเรามาละ นะผมว่าดวงเรามาแล้วนะ อีกหนึ่ง ค้างนิดๆเอ้า96 97 98 99ก็คือกากที่สุดเท่าที่ใบนี้มันจะออกได้นะ96มาบวก3เป็น99กฎที่1มันคือ1ล้านล้าน ไม่เห็นอะไรเลยนะ BTB ว่ะ เยอรมัน BTB ลูดิเกอร์ไม่มีใครวะ หุยบาเยิร์นไม่แย่นะมาใบนี้ว่ะ 60,000 ไอ้ผมว่ามันดวงเริ่มมาว่ะ3 ถึง 8มาบวก8ในราคา 60,000ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ ต่อไปเป็น tier 2 tier 2คือใบไหนอะใบนี้นะมี3ใบเอ้ยการ์ดไม่แย่นะเนี่ยผมว่าการ์ดค่อนข้าง ไม่น้อย แต่ก็ไม่เยอะแหละเอ้า5 ถึง 8ปีนี้คือปีแม่งเสือกมีพวก FA มาวะ เลเอลมาดริด LN ซะหน่อยวะ มันมีพ่วง FA มาที่ สำเร็จไปก่อนละ ซ้าย LN เลเอลมาดริดบวก8ใครก็ได้เอา SPL เฮียเราละ อีกหนึ่งเอ้า ทำไม tier 2มันดูไก่ๆวะ SPL อีกอะ โอ้ my god อันโทนี่กอนด้าครับผม อะไรวะแค่ tier 2อย่างไก่ แม่งต้องออก 2-2 อะนะใบแรกไปเลยเอ้าไม่ต้องคิดเยอะ 2-2 UCL เฮ้ย 2-2 UCL ว่ะอ้าว อะไรอ่ะ มัน อะไรวะเนี่ยอีกใบเอา มันคืออะไรวะเนี่ย จะปวดหัวกับแม่งว่ะ ตัดอะไรออกไปสักตัวดิ ไล่ดวงวะต้องคัดไหมเนี่ยกูเปิดไปแล้วด้วย ครับ99เราเหลืออะไรบ้างวะเนี่ย เราเหลือ99อันนี้ UCL มาผมว่าใบนี้ก่อน เฮ้ยมันต้องมีชั้นเชิงหน่อยวะมันจะมากดตั้มตั้มตั้มอย่างนี้มันไม่ได้นะ FA นี่ติดมาเพื่ออะไรวะเพื่อให้มันออกไงเอ้า LN เลอัลมาดริด ขอเห็นซะหน่อยวะ SPL แบบเบิ้มอยู่นะเอ้า เมสซี่ไม่มี เฮ้ยเอนโซอ่ะ แย่ไหมวะ ไม่แย่ แต่ก็ไม่ได้ดีเอ้า แล้วมีแล้วด้วย <laughs> มีแล้ว บวก8เอนโซ 140,000อย่าบอกว่าปกคลิปนะเอเวน FA SPL LN เรอัลมัน LN เรอัลมาดริดเนี่ยติดมาเพื่ออะไรวะไม่เห็นเลยวะออกยากกว่า 2-2 อีก5 ถึง 8นี่คือต้องมาแล้วนะ 2-2 สักใบไหวน้องวะ เปิด1ชิ้นเอา SPL แบบเฮียอะไรวะเนี่ย เราจะรวยจากใบไหนวะบอกกูทีดิ คือกิจนี้เราจะรวยจากใบไหนเนี่ย
จะเปิดการ์ดดองทำไมครับ
เอาดีๆกิจนี้เราจะรวยจากใบไหน จะเปิดการ์ดดองทำไมครับ คือเราจะรวยจากใบไหนเอาดีใบนี้เหรอ6 ถึง 8ไม่มี FA แล้วนะแต่แม่งยังมี SPL ตรง1 ล้านล้านแล้วกันนะ1 ล้านล้านเอา ค้างนิดๆ SPL ครับผม เฮ้ย ไอ้ดีซีอุดปะเนี่ยเอาดีๆ เอา อะไร ใครเป็นคนคิดวะเนี่ย เพื่ออะไรวะ มันมาแบบมาหลอกอะ มาหลอกมาหลอนในเวน ต้องคัดไหม เหมือนจะไม่ต้องคัดนะเนี่ย มีตัวไหนที่ควรจะใส่มาเป็นพิเศษไหมไอ้น้อง โปรตุเกส RW โปรตุเกส RW ท่องไว้ ออกทุกช่องไอตัวเวนเมื่อกี้นะ เปิดกิจตอนไหนครับคือกูเปิดการ์ดดองอยู่บ้างเนี่ยไอเวนเนี่ย โปรตุเกสปีกขวาแค่นั้นแหละ โปรตุเกสปีกขวาท่องไว้โปรตุเกสปีกขวาโปรตุเกสปีกขวาท่องไว้ โปรตุเกสปีกขวาท่องไว้โปรตุเกสปีกขวา เป็นล้านเลยอ่ะพี่โปรตุเกส บราซิลอีกแล้วเหรอ ไอ้ใครวะมันไม่มีลูดิเกอร์อ่ะเอ้ยไม่ใช่ลูดิเกอร์อะไรเอ้า ผมจะบอกอะไรมันไม่มีไอ้นี่ กองหลังบราซิลที่ทำไมกูไม่นึกถึงลูดิเกอร์วะแม่งออกเตียโก้300,000มันกิบวะ ไม่ต้องชี้ดิ กองหลังบราซิลมิลิเตาเหรอ มีเตียโก้ซิลเวอร์เด็กๆชอบ ผมมีแคปหมูแล้วเดี๋ยว ซูเล่มีคนขายอยู่ซามูเอลเอโต้ เอนโซเฟอร์นันเดสเท่าไหร่เนี่ย100,000 300,000 400,000 500,000 500,000ประมาณ600,000เฮ้ยก็ไม่ได้กากนะ ก็ไม่ได้กากนะ600,000แต่แค่ว่ามัน น่าจะดีกว่านี้แค่นั้นวะ อันนี้ขายเถอะนะเราจะเก็บไว้ทำไมอ่ะ115รับต่ำ สูงก็แค่ 5-6 พันนะขายไป นี่ถ้ามันออกเป็นวินี้นี่มันยังไงวะ มันปีกซ้ายเหมือนกันถูกต้องไหม ปีกซ้ายบราซิล6.9 ล้านเฮียเราเนี่ย โอ้โห แม่งออกตัวละ20,000นี่กู